เฒ่าบ้านอย่างก็ สันมาหน้าก็ตายไปละผีตายเปิ้นแล้วกับเจ้าเตือเดียวก็จำละจากนั้นก็ฮู้ละปะกระดาษเนี่ยเสียดายของ อย่างตัดตุง12ราศีเนี่ยมันเป็นเทคนิคง่ายๆได้ แต่บางคนเปิ้นว่าโอ้มันถ้าจะยุ่งยากก้ายกับบ่ยาก กลุ่มคนเฒ่าเนี่ยกันนะเปิ้นจ้างยากกัน
องค์คน
พระปินวันหล่นแปลวอันเกตถวายในตู้เย็นมาให้หน่อย
ใช่ไหม มาลูก มามามา
เอาเกตถวายมาหน่อย
ตรงนี้ก็คือ
ไม่ยากครับอันนี้
แต่ถ้าเป็นกระดาษที่ยิ้มได้นะเมียปูดกะ
ขาดเออเนาะขาดนั่น
<laughs> อันนี้เป็นผ้า
ว้าว
ปีนจะลีนนี่กะ
ผ้าพัน
สวยงามมากครับ ไว
นี่
โอ้
นี่เหรอ
งามก่อ
เป็น
งามก็ครับ
หมูตัดผ้าอย่างปีกาเขานี่นะขอบอกเลยว่าทหารนี่ก็นี่บัดไปจ้างไปละ นะ
เออเนาะผ้าสีผ้าเหลือก็เยอะได้โลน่ะ
ผ้าเศษผ้าเหลือผ้าสี่เหลี่ยมเนี่ยกันนี่เหรอ
เดี๋ยวถ่ายรูปด้วยกัน
เดี๋ยวขอจุ๊บๆหน่อยแก
ดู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 
นี่คือวิธีทำนะครับอันนี้เขาเรียกว่าอะไรนะครับ
อ๋อส่วนแบงค์เกิง
ตุงไส้หมู
พระครูครับ
อ๋อ
ตุงไซหมูนะครับ
เกิงอีก
ครับมันก็พับตามที่เขาพับไงครับ
เขาก็เป็นคนเฒ่าแล้วเหรอ
เนี่ย
เป็นแบบวิธีโบราณนะครับ
เออ
ส่วนมากจะทำ ใส่ไปทำที่วัดนะครับ
แม่แป้งเอาดอกเกตถวานี่ใส่ในขันนั่นหน่อย
เจ้า จ้ะ
ครับจะได้หอมปีนี้ดอกเกตถวานี่เป็นพญาดอกนะตามหนังสือปีใหม่นี่คือไปที่ไหนบูชาดอกเกตถวา
อ๋อกะ โอ้ไปเก็บที่ไหนมาเนี่ยปะเหลือง
อันนี้คือการ
ก่อนที่ว่าบ้านยายผงนะกะ
หมดปะเหรอ กะอ๋อ
ครับเปิดเอามาฮื้อ
พอละ
นนแม่เก็บแม่เก็บ
ไกลๆนี่ครับ
เหลืองไงหมดละ
แม่เก็บนนแม่เก็บตู้ลงไปไหนอ่ะ
เลี้ยงหมดเลย
เหลืองหมดเลยอ่ะ
นี่ฮะต้องแม็กก่อนนะครับ
ลูกบะฮักษาให้ดีอ่ะ เก้าดอก
แล้วเดี๋ยวจะดูวิธีการ
เดี๋ยวจะ
ตัดตุงนะครับ
ใส่นักๆกะคือมันได้หอมๆเลยนี่ขาเปิดได้นี่พอหอมละ
ใช่ ก็
เนี่ยเปิดห้อง
นี่ เดี๋ยวรอดู
สวยอ่ะถ้าใส่ก็จะเหลืองไงหมดอ่ะ
ตู้พ่อก็ซื้อช่วยงา
ตอนที่คลี่ออกมาดูนะครับ ตอนนี้คือก
ตู้พ่อ
อันนี้ปิ้นติด
าร
ตู้พ่อ
ได้
ตัดนะฮะ
อ๋อ
ตู้พ่อ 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 ก็ซื้อช่วยวาง
สวย
นี่กะอันนี้เป็นตีนมันนี่เนาะ
นี่การตัด
เนาะพอละ
สมมติเป็นตั้งตีนมันเขาก็
ตังหัวบอ
พอแล้วก็ครับ
ตรงนี้ตรง
อันนี้มียาบย่ำไข่คมนะแม่ถ้ามียาบคมมันจะดีเหรอนี่
พอแล้วพอแล้ว
พอละพอละพอละ
มันยากเป็นฟันป่าอย่างนะฮะ
หอมหอม
มันตัดไปเนาะปีการอันนี้นะ
จ้ะ
สมมติเขาตัดนี่นะไปให้มันปุ๊ดนะเขาก็กะจ่องมันนี่นี่
ถ่ายรูปเลยถ่าย
เนี่ย
อ๋อ โอ้ยระวัง
คือกี่ยักษ์ก็ได้แล้วแต่เฮา
แล้วแต่ถ้ามันใหญ่น้อย
ถ้ายิ่งผ้ามันบางเฮาต้องการให้มันได้ย่อยนักๆมันก็จะงามย่อยเลยมันก็จะงามของมันถ้าว่าเฮายากกีบใหญ่มันก็งาม แล้วก็นี่เฮาปีนจะลีนมาเฮาตัดตรงนี้ปีคืนนี่
อ๋
อ๋อ
ซับกลางนี่
อจัด ที่ทำแบบ
อ๋อ
ไม่
นี้
มันจะได้น้อย
ง่ายและไม่ยากครับ
มันย่ามเนี่ยนี่คือมันน้อยกะ
ซับกลาง มัน
ถ้ามันใหญ่มันจะเป็นตรง
อ๋อ
ซับกัน
โก้งใหญ่มันบ่งามเนี่ย
อ๋อเออ
ถ้าเป็นกระดาษมันจะตัดง่ายกว่าผ้าครับพี่กามัน
ส่งเข้ากลุ่มนะโค้งเนอะ ถ้าเจ๊ส่งตัวเข้ากลุ่ม
ผ้านี่ยังว่าเนาะ ผ้าต้องใจกันไกลอย่างผ้า
อันนี้ผ้าชนิดไหนครับ
โทเลใจได้เลยแต่นี่ใจผ้าออร์แกนซา
อ๋อ
เพราะว่าผ้าออร์แกนซาเขามีอิ่มได้เขาเลยใจผ้าตัวนี้
ร้อนอ่ะ
ร้อนทำไมกำลังสบายสบายเนี่ย
มือเป็นขี้มือ
เออนั่นสิ ไปใส่ถุงมือมันก็ร้อนสิ
นะเขาก็
เรียบร้อยแล้ว
มือกูซื้อเปียกหมดเลย
แกะแม็กออก ที่เขาแม็กเก็บไว้นี่นะเขาต้องแกะออกให้หมด
ครับ
คือแม็กนี่มันอาศัยสำหรับว่าเฮาบ่แน่นอนนี่ได้แต่ถ้าเป็นผ้าโทเลแต่บ่ต้องใช้แม็กก็ได้ครับ ผ้าโทเลนี่คือเปิดตบจีบมันงาม ผ้าตัวนี้มันเนาะ
อ่า
ถ้าเป็นกระดาษจะอิ่มได้เลยนะกระดาษที่ต้องคลี่ต้องเป็นแบบมันเลยนะ
ป้าพันคอ
แม่น่ะมันติดกันเนาะ
เพราะมันจะฉีก
ใจ
กระดาษนี่มันได้เด็ดขาดเลยมันจะฉีก
ได้ขาด ได้ขาดนี่
อัน นี้จะใหญ่กว่ามูนั่น
อืม
อ๋อ
อืม
อะไรอ่ะทำไมลงตัวไวจังเลย
แต่ว่าอาจารย์แก้วตามาพวกน้องขนมอันตุ๊กตามาดีใจนี่พอโทษผมได้ปะกันหลายวันน่ะเนาะ
อ่า
ตุ๊กตาตัวลุง
เดี๋ยวตอนนี้กำลังรอคลี่นะครับ
เออ ถ้าเป็นผ้านี่ดีแต่
ถุงมือร้อน
อ่า
มันขาด
มันขาดแล้วก็มันนั้น
แม่น่ะ
<laughs> มันนี่ตัว
อ่า
อันนี้ใหญ่
โอ้อันนี้ใหญ่
แต่เขาต้องปีนจะลีนออกถ้าเขาอยากขึ้น
อ๋อมันถึงจะเนี่ยเนาะ มันถึงจะปูไง มันถึงจะ
เงางาม
ดูตัวสวย
นี่ครับ
เนี่ย เออใหญ่
ว้าว
แล้วก็
นี่สวยเนี่ย
นี่ครับไม่ยาก
เนี่ยเขย่าอี้ได้เลยแต่ถ้าเป็นกระดาษไปเขย่าแห้งนะเมีย
เออ มันขาด
ไม่ยากและก็ไม่ง่ายนะครับ
นายรู้สึกขอขยัน
อันนี้ถ้าสมมุติว่าเขาเป็นสีนี่เนาะทางไหนก็จะเป็นเหลืองเป็นอย่างแล้วแต่เฮาอ่ะ
เออ
ครับอันนี้ย่อยใหญ่อันนี้มันอยู่ที่ปักกระดาษ
อืม
เวลาวันหน้าตานของเจดีย์ทรายกาห้อยตะมูจ่อฝ้าเพดานนี่กะ
โอเคสวยงาม
เป็นได้หมดอันนี้นะ
ได้เลย